เพราะว่าเมื่อมาถึงแล้ว เมื่อมาถึงแล้ว ก็จะต้องเดินให้ถึงจุดจุดนี้ <laughs> ต้องมาให้ถึงจุดจุดนี้ <laughs> จะได้ไม่ต้องมาอีก จะได้ไม่ค้างคาใจว่า อืม อืม ไม่ได้มา ไม่ได้เห็น <laughs> โอเค เราเดินดูต่อ พื้นนี่ไม่ใช่ไม้แท้นะ อ่า พื้นเนี่ยไม่ใช่ไม้แท้ อืม ไม่ใช่ น่าจะเป็น น่าจะเป็นยิปซัม อืม